เอาละครับ สวัสดีครับกับรายการเกม Fishing ที วี ครับวันนี้ก็การบันทึกเริ่มขึ้นแล้ว เรามาต่อกันในเกม เกมอะไรไม่รู้ว่ะลืมชื่อเหมือนเดิม ลืมชื่ออีกแล้ว โอ้ นะครับ ไปที่นี่เลยเนาะ ด่านใหม่ใช่แล้วกว่าเดิม part อะไร part สามมันนะเว้ย อะไรวะเนี่ย เอ้า อะไร อ้าว ท่านเป็นไรตายครับท่าน อะไรวะเนี่ย เออ อ้าว ไม้เราทำอะไรวะ งงแป๊บ ทำไม ให้เด้งขึ้นนี่ปะ เฮ้ย ใช่วะ ไม่โดนนะ เอาใหม่ โอ้เนี่ยไม่ถึงเลย เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ย อันนี้อะไรวะเนี่ย ตายห่า เฮ้ย มือปืนยุ่งไหนวะ ชี้มาจากข้างนอก ตาย ไม่โดน โอ้โหไอ้ท่าน มันกระดุกกระดิกเลยวะ โดนดิ โอ้ โดน แต่ท่านไม่ขยับเลย ตายห่า เฮ้ย นี่เลย โอ้โห รู้แล้ว มันต้องกดคลิกด้วย โอเค รู้เรื่อง โอ้ย คลิกไม่ทัน เอาไว้ ต้องเอาอันนี้ เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้วะ ตายห่าแล้วท่าน เฮ้ย โดนเว้ย อ้าว ท่านยังตาย โดนเลย อ๋อ รู้เรื่อง รู้เรื่อง เข้าใจแล้ว มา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  เอามา โอเค รู้เรื่อง แต่ยังไม่ได้สักที เฮ้ย อันนี้แหละ ไม่รู้เรื่อง โดน โอ้ย เค รอด ท่านรอดตายแล้วท่าน รู้ไหมว่าท่านรอดตายแล้ว ท่านต้องโดนเตะ แล้วขาเป็นไรวะเนี่ย ขาเป็นอะไร ฮะ เป็นง่อยวะ เอ้ย ดูขา ดูขา อืม เดิน โอ้ เดินชนท่าน ลูกเตะสถานฟ้า อ้าว ฮึเออ เตะ เออ ลวง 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 ไปไป ด้านต่อไป อะไรวะเนี่ย อ้าว ลวง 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 เฮ้ย ถ้าอ๋อ ท่านอยู่ในกองไฟ อ้าว ตายห่าไปแล้ว นี่ป่ะ ไม่ได้เราลงมาทางนี้นี่ป่ะ อ่าแล้วท่านก็ตาย ให้เราเดินลงไป เฮ้ยลุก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  ท่านตายแล้ว โอเคยายท่านโดนกองไฟ ท่านโอ้โหไม่ทัน สวยแล้ว โอ้ยล้มทำไมลุก โอ้ตาย ท่าน โอ้ตายท่านเมื่อกี้อุตส่าห์โดดแล้วด้วย เฮ้ยโอ้นี้ไหลเลย ท่านทันไหมรอดไหม โอ้ยยังล่วงไปตายทันเลย อ้าวอ้าวไอ้นี่โอ้โหบอดี้การ์ดเอ้ยบอดี้การ์ด โอ้ยัง slow ได้ งั้นเราต้องเอา sound effect เข้ามาช่วยหน่อยแล้ว เฮ้อ ช่วยไม่ได้ช่วยหาอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยท่านโอ้โดดเลย ตายจมกองไฟไปมึง โอ้โหดูท่าดูท่าโอ้ย อ่ะตายห่าแล้ว เฮ้ย เฮ้ยได้ไหมโอเคได้ครับสุดยอด นี่โดตีนกาข้ามหนึ่งที เออท่านดูนี่ นะครับด้านต่อไป อะไรวะเนี่ย เฮ้ยช่วยได้เว้ย อ้อเทคเดียวผ่านยังจะต้องเอานี่ไปหนึ่งที่ เทคเดียวผ่านสบายชอบชอบ เอิมแล้ว อินี่ทำอะไรอ่ะ มันมายืนทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยฮะ เดี๋ยวต้องเตะไปพร้อมๆกับท่านแล้วล่ะเตะเตะเออ ไปดันเอาไป อะไรวะเนี่ย อ้าว ยังไม่ทันทำห้าอะไรเลย โดนการกระสุนการกระสุน โอ้ยเต็มเต็มหน้าท่านเลย เฮ้ยเลยโอ้ยตาย ไวไป โอเคช้าๆหน่อย เฮ้ยกันไม่ทันช้าไปแล้วกันไม่ทัน โอ้ยเมื่อกี้พอดีเลย โอ้ยหนีไม่ทัน เฮ้ยโดนไว้อ่ากระเจียวเหล็กประเทศไทยโอ้โหเมื่อกี้มันกระเจียวเหล็ก ติดแล้วเนี่ย กระสุนให้ไม่ได้หรอวะ ที่รู้คือว่าตอนนี้ท่านปลอดภัยเงี้ยต้องขึ้นไปห้าหน่อยละ โอ้ขึ้นไปไม่ได้ เราลองขึ้นไปให้ได้ ลองดู โอ้โอ้พอเหอะดันไหม ปึ๊บอะไรวะเนี่ย อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ อ๋อท่านเดินลงมา ดูหน่อยอะไรวะ ไม่ทำอะไรวะเนี่ย โอ้โหท่านควายมากเลย มันใช้ไปช่วยเนาะ เฮ้ยล่วง ท่านอย่าพึ่งล่วงลงมา ทำไงวะเนี่ย ตัวก็ติดอีกโอ้ เอาไว้มา ตัวอีไงโอ้ยติด เอาไว้เลย ตัวอีอ๋อโดดโอ้โหโดดอย่างงี้ไม่ต้องโดดดีกว่า นี่โดดอย่างงี้ไว้เรารอท่านเดินมา อย่างนี้ครับ เดอะแมทริกเว้ย ไงยังโหด เรียนมาท่านมีอะไรตอบแทนไหมเตะเลย อืมเตะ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  เตะท่านนี่มาจริงๆเออ เตะอีนี้มันกว่าแน่เลยวะงี้เราต้องกดตัว Z แล้วก็เอา sound effect ไปหนึ่งที <laughs> ยังลุกขึ้นมาเต้นได้ นี่ไปไปดันเราไป อ้าวจบแล้วเหรอเนี่ย ได้ปืนได้แล้ววะเนี่ยยังเทพ ไปไปดันเราไปยาวๆ เฮ้ยโอ้โหล่วง ทันตายห่า เฮ้ยไม่ทันวะ มันยังต้องกันกระสุนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ก็กันไม่ทันโดดเลยด้วย เฮ้ย เฉียดไป อุ้ย อ้อรอดเว้ย ทันรอดโอเคแล้วก็โดนป้ายทับตาย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ ต้อง slow motion ละท่าน เออช่วยท่านได้ โอ้โหเรานี่ปลิวมาข้างนอกไม่มีสิทธิ์ได้ยืนเลย ไม่มีที่ยืนในสังคมอ่ะโอ้น่าเสียใจมาก อะไรวะเนี่ย อ้าวเรากระโดดผ่าน โอ้โหชนเศร้าไปหนึ่งทีเอานี่ไป เราต้องโดดชนนั้นป่าวะ ตายห่าเลยท่าน เฮ้ยกันกระสุนท่านโอ้โหตัวเองเด้งมาอย่างนู่น ลุกขึ้นได้ไหม ลุกขึ้นแล้วเดินมานี่ ซึ่งมันจะลุกเดินไม่ได้ งั้นเราไปด้านต่อไป เฮ้ยนี่ฮาแล้ววะเนี่ย เออ เล่นมั่วเลยด้านนี้ โอ้ยโอ้โหล่วง เฮ้ยมาทำไงวะเนี่ย ตั้งแต่ต้องพุ่งเหลา พุ่งเหลาก็ไม่ถึง เฮ้ยจะถึงเว้ย ลองดูไว้ เฮ้ยจะถึงจะถึงอยู่ เฮ้ยไม่ถึงต้องสโลว์ด้วย ท่าน โอ้โหตีนโดนหน้าท่านเอานี่ไป เฮ้ย ตายห่ารีบไปหน่อย โอ้ เฮ้ยต้องสโลว์เว้ย โอ้โหล่วงอันท้าย โดนไปถึงโอ้เลยเลยกู ท่านเออโดนเว้ย โอ้โหกูนี่ชนคนเดียวเลยแฮะ ท่านรู้ไหมว่าท่านรอดเพราะใคร รอดเพราะรอดเพราะรอดเพราะกูนี่เอง เฮียต้องเล่นงานท่านให้หนักเลย ทิป ทิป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  ท่านครับอยากจะพุ่งเหลาใส่ท่านมากเลย เออหนึ่งทีเอาล่วง อะไรวะเนี่ย โอ้โหพี่นี่เดแมทริกไรน้อง อ้าวแล้วล่วงได้ไงวะ เอาไว้ เฮ้ยเลยไปไกลเลยโอ้ Sound effect ห้าแล้วเนี่ยใส่มาซัมมั่วอะไรกู อ้าวล่วงอีก โหแล้วกูจะกลับขึ้นไปทำไมวะเนี่ย โดนอย่างงี้โดนอย่างงี้ อย่าเพิ่งล่วงอย่าเพิ่งล่วง เฮ้ยท่านโอ้โหเอ้ยรีบไปหน่อย อ้าวล่วงอีก อ้าวล่วงอีก เอ้าเฮ้ยทำไมล่วงวะ โอ้โหล่วงอีกสิ่งของอะไรนี้มันอ่อนบางมาก เฮ้ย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 โอ้โหเฮ้ย โอ้โหชนไอ้นี่กระเด็นเองเลย ทำไงดีวะเนี่ย เฮ้ยเอาวะ เอาเรื่องวะ โอ้โหเลยอีกแล้วไปไงวะ โอ้โหอันนี้ก็โอ้โหหมานี่ยังไม่ทันอะไรเลยล่วงซะละ เอาเอาเอาโอ้ใครสร้างด้านมาวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหคิดว่าจะได้คิดว่าเดอะแมทริก อืม น่าจะ slow วิ่งจริงๆ นี่ slow วิ่งหนึ่งที เอาเฮ้ยอย่าเพิ่งล่วง โอ้โหเฮ้ย เฮ้ยมันจะล่วงทำแมวอะไรวะ สวยแล้วด้านนี้ เฮ้ยโอ้โหเอ้ย ขอ slow motion แป๊บ เฮ้ย no คือต้องไปหับโอ้ เราต้องล็อกโลก เฮ้ยเลยเอาใหม่ใหม่ ได้ทางของตัวเองละ เรียบร้อยครับท่าน รอดไหม อ่าท่านลุกขึ้นมายืนได้ผมก็สบายใจแล้วนะจ๊ะอีอี เอานี่เอาไประวังรอ เออ กว่าจะยิงเสร็จ อ้าวจบเลยโอ้สุดยอด เฮ้ย กดไว้ไป อ้าว ตายห้าสารท่าน โอ้ไปไม่ทัน โอ้ยไปก่อนอีก โอ้ยโดนมือท่านเต็มๆเลย โอ้ย <laughs> วิ่งผ่าน อ้าวไปนอนตรงนู้นนี่ ลุกขึ้นมา ชนท่านดิชนท่าน รอดป่ะอ้าวอ๋อมันโดนหน้ามันด้วยเลยไม่รอด โอ้ยตัวยังไม่มาเลยรออยู่นู่น โอ้ยตัวเองกระแทกกับเหล็ก รอเสียงปืนก่อน คุยมาไม่ทัน โอ้ไม่ทันอีกแล้ว โอ้ให้ตายก็ไม่ทัน โอ้ยครั้งนี้ยังโดนอีกเหรอวะ หัวร้อนละ โอ้อ้าว โดนเราเว้ยแล้วมันก็ปัดไปโดนอีก โอ้มาไม่ทัน โอ้โหขนาดกระสุนโดนไข่แล้วยังเด้งไปโดนท่านอีก โอ้ท่านตายห่าไปซะ โอ้หัวแตกเลยท่าน โอ้ยไม่รอดสักทีวะ ตายครับท่าน ทางเดียวคือการกระสุนวะ ตายครับท่าน โอ้ยไม่ทันอีกแล้วว่าทำไงดีวะ โอ้โหลอดช่องจักรแล้ โอ้นี่ก็ไม่ทัน โอ้ อ้าวตัวให้ไม่ได้เหรอวะเนี่ย โอ้โหมาไม่ทัน อ้าวโดนหัวเราด้วยเว้ยแต่ก็ลุกขึ้นมาได้ แต่มันนี่สิ อ้าวไปสะดุดล้มตรงนู้นอีก งง โอ้ยไม่ทันเว้ย โอ้ยมันยังไงดีวะเนี่ย อ้าวเฮ้ยเป็นไรวะ ไม่ทันอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขากะดีๆ โอ้ยยังไม่ทัน เฮ้ยโอ้ยได้แล้วเว้ยเอาไปโดยวิ่งนู้นแทนอีก สุดยอด อ้าวเราไปล้มอีกเออลุกขึ้นมา ในเต็นหนึ่งทีครับไหนก็ชนะแล้วไป อะไรวะเนี่ย ช่วยไงวะ อ้าวตาย ล่วงดิ เฮ้ย ตายครับท่าน เฮ้ยรอดสุดยอด ยังไงก็รอดแล้วท่านมาต่อเลยดีกว่า เออจับพาตีลังกาหนึ่งที เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับท่านตีลังกาเอ้ยอันนี้ทำอะไรวะเนี่ย ต่อยกันมาไอ้น้องเฮ้ย แข่งวะ ได้ข่าวว่าแข็งเหรอ โอ้ยตัวปิว ปิวเอออะ โอ้โหอันนี้ก็ตัวแข็งไปแล้ว เดี๋ยวต้อง เตะสั่งสอน นี่โอ้โหเตะไม่ได้เลยพอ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 ด้านอื่น อ้าวกดพีกดตัว R restart อีก คราวนี้กูผ่านแล้ว นี่ทำอย่างนี้โอ้โหทันรอดสบายใจ ได้ข่าวว่าแข็งเหรอ แข็งเหรอเฮ้ย แข็งเหรอวะโอ้โหโคตรแข็งเหรอวะ ดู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 โอ้ดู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  โอ้ย โอ้ยตาย ไปด้านอื่น อะไรวะเนี่ย โอ้ย โอ้โหติดไอฮานี่ ยิงทับพ่อหรือไง สวยละ ยิงทะลุมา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 หลบไอฮานี่แล้วก็ ไม่ทันอ่ะโอ้ยเชี่ยวไปหน่อยเดียวเอง นี่ต้องเดอะแมทริกอย่างพี่นี่ทำได้ ไปแล้วไปเลย โอ้ยกดผิดไปกดโอ้โห เริ่มใหม่เลยกู นี่สองรอบพี่ก็ทำได้ไปดันออกไป อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ท่านโอ้ยโดนระเบิดตายห่า เอาล่วงอีก โอ้ติดรั้วว่ะ เฮ้ยเอาไปเลย โอ้ยท่านตายห่า เฮ้ยอันนี้โดดเลย เราเอาโมสโลมาช่วยแล้ว slow motion ท่านโดนเว้ยโดนท่านเว้ย กระสุนอย่าเพิ่งโดนท่าน โดนมาวะ ไม่โดนครับรอดครับอ่ะอะไรนี่มีนั่งทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าตัวแข็งเหมือนกันว่าไม่แข็งเว้ยเออ อ่อนแอก็แพ้ไป อืมอืมเตะออกไปเลยเตะมันออกไป ไอ้หานี่อีกตัวหนึ่งไปได้เราไป ทันอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว อะไรวะ อ้าว อะไรวะยังไม่ได้ทำห้าอะไรเลย อยู่ดีท่านก็รอด งงแป๊บอ๋อไม่ให้มันลงมาในน้ำ อะไรวะเนี่ย เออ ตายห่าละท่าน อ๋อโอเค ดูเรื่อง โอ้โดดไปไม่ทัน โอ้โดดตัดอย่างนี้ซึ่งมาวะเนี่ย ไม่ทัน ลองรีบวิ่งมาแล้วล่ะ ไม่ถึงอยู่ดีวะ โอ้โหนี่เดินนี่ว่า เอาไงดี โอ้ไม่ทัน โอ้ยทันเว้ย เมื่อกี้ว่าโคตรเฉียดอะสุดยอด แต่ทันไม่ได้แล้ววะ เฮ้ยทันหายเว้ย สวยละทันหาย โอ้โหโอ้โหขวดเหล้าอะไรเต็มหมดเลย เล่นให้จบเลยดีกว่า ไปอีกสักด่านนะ ด่านเดียวนะเว้ยไม่ใช่แบบทั้งหมดเลย โหท่าน กี่กระสุนวะเนี่ย โอ้ยโอ้โหมีอันหนึ่งมาโดนวะ พุ่งเลย ไม่โดนสักอันครับอ่านี่ก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีนะครับโอ้ย เดี๋ยวขอเตะไอหานี่ก่อน แข็งไหมครับ ตอนนี้ลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับบ๊ายบายนะ ลืมกด subscribe ด้วยล่ะ